นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก่อนโมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็คือคุณโยมนงนาถมหาสันทนะและครอบครัวนะก็ร่วม ทำบุญสร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตรมา 1,000 บาท วุฒิพงศ์สุทธิประภานางสาวสุขสันต์แหวนคำ มหาเจดีย์มหากรรมฐานมา3 กองทุน คุณโยมสิกันทพรเลี้ยงรักษาบำรุงรายการธรรมะมา500 บาท ทำซุ้มให้กับท่านท้าวหิรัญพนาศูนย์มา300 บาท แล้วก็ มหาเจดีย์มหากรรมฐานมา10 กองทุน พุทธิพงศ์สุทธิประภานะกรมธรรม์บุญ100 บาท นางสาว สุขสันต์แหวนคำ กรมธรรม์บุญ100 บาท แล้วก็บูชาพระธรรมนะพระชาดกถามา100 บาท คุณยงขวัญใจ รุ่งโรจน์แล้วก็คุณนางแล้วก็นุจรี สุทธิประภาและเด็กหญิงหนึ่งฤทัยพนาดร บูชาพระชาดกถามา300 บาท แล้วก็สร้างมหาเจดีย์มหากรรมฐานมา5 กองทุน แล้วก็ คุณโยม อารุณีนะ ทำรงยุทธนะ ร่วมสร้างมหาเจดีย์มหากรรมฐานมา20 กองทุนญาติโยมนะก็โมทนา ญาติโยมทุกๆคนที่ได้ร่วมทำบุญกันมา ก็ทุกๆอย่างญาติโยมนะ ยังรอเวลาอยู่นะรอเวลา อย่าง ที่ดินแดนพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า แม่ชีก้านอมทัพนะ พร้อมคณะนะแม่ชีทองดำเป็นต้นนะก็ช่วยกัน เห็นว่า เกรดพื้นที่เรียบแล้วว่าอย่างนั้นนะ มีเวลาว่างเมื่อไรให้ไปดู จะตั้ง พระเจ้าอู่ทองตรงไหน ตั้งพระปิยมหาราชตรงไหน แล้วก็ทำ พระ ปางป่าเลไลยังไง นะนี่ก็แจ้งบอกมาแล้ว ก่อนโมทนานะ สำหรับแม่ชีการอมทัพ และคณะมีแม่ชีทองดำเป็นต้นนะ ที่ช่วยกัน ซึ่งอาตมาภาพเองก็ได้ยินข่าวอยู่นะแม่ชี ได้แจ้งบอกมา ก็เห็นว่า ช่าง นะนายช่างเนี่ยกำลังทำงานอยู่ มาทำ สีทองเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ให้เป็นสีทองทำพญาราหูให้เป็นสีทอง ช่างลงทุนนะช่างมาทำเองเลย คือ เพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายให้นะก็มาทำให้เองให้ใช้จ่ายเพียงแค่ค่าสี ค่าอะไรบ้างเท่านั้นเอง ก่อนโมทนา นะ กับญาติโยมทุกๆคน เพราะ แต่ละอย่าง กว่าจะได้มา เพราะ ทุกอย่างญาติโยม คน จะมาร่วมด้วยช่วยกันนี่ก็ ต้องมี บุญกุศลร่วมกันจริงๆนะจึงได้มาช่วยกัน สำหรับ ดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ที่โยมแจ้งข่าวมาในอาตมาก็ จะบอกช่างนะแล้วก็ให้ช่างไป ดำเนินงานนะเพราะว่า ทุกอย่างญาติโยมไม่ต้องห่วงนะอย่าง พระเจ้าอู่ทองนะพระปิยะเนี่ยยังไงก็ แน่นอนอยู่แล้วส่วนพระปางละป่าเลไลเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะองค์ใหญ่ขนาดไหน ให้เป็นหลัก เพราะว่าสถานที่ตรงนั้น ต้องมีอย่างที่อาตมาบอกนั่นแหละก็คือมหาเจดีย์มหากรรมฐาน เพราะสุดท้าย ของชีวิตของคนเรานั้น ที่ดีที่สุดก็คือกรรมฐาน มีกรรมฐานให้กับตัวเอง นี่คือดีที่สุด คือมีกรรมฐาน เพราะว่าการที่จะไป เฝ้าพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ การที่จะไปไหว้ พระจุลามณี ไปเฝ้าพระศรีอริยเมตไตรนี่ก็ต้องมีกรรมฐาน เป็นที่ไปที่มาของการมีมหาเจดีย์มหากรรมฐานที่นั่น ซึ่งอาตมาภาพเองก็เริ่มแล้ว เริ่มโดยการประกาศบอกญาติโยม ร่วมสร้างร่วมทำกัน เอาเริ่มแรกก็เป็น แสนกองทุนกองทุนละ40 บาท เพื่อจะได้ เริ่ม นะเริ่มสร้างมหาเจดีย์มหากรรมฐานที่จริงก็คือ ไปปักหลักก่อนก็เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไล นะปางป่าเลไล องค์ก็พอประมาณนะญาติโยมนะ พอประมาณ แล้วก็ค่อยๆขยับ มหาเจดีย์มหากรรมฐานอะไรต่างๆนั่นก็ถึงเวลา เพราะยังไง นะ แม่ชีก้านโอมทัพก็ ดูแลนะสถานที่เอาไว้ให้อยู่แล้ว เพราะตอนนี้ อาตมาเองก็รอเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นมาตอนเช้า ตอนเที่ยงคืนก็ไอจามอย่างหนัก เช้ามารู้สึกเมฆมันมืดๆยังไง นะมันมืดอยู่ก็เลย ช่วงนี้ มัน เราต้องมีกำลังนะญาติโยมที่จะประคับประคอง เพราะว่า ภัยมันเกิดขึ้นทั่วโลก ภัยธรรมชาตินะที่รุนแรงนะ อย่างประเทศไทยก็เกี่ยวกับภัยแล้ง ซึ่ง อาจจะเกิดผลเสียหาย ให้กับประเทศไทยได้เยอะเลยเพราะว่า วันที่12กรกฎาคมนี้อย่างที่พูดบอกนั่นแหละก็คือ ดาวมฤตยู จะย้ายจากราศีมีนเข้าไปสู่ราศีเมษ ฉะนั้น มีแต่พลังบุญพลังกุศลของพวกเรา มีแต่ การที่พวกเรา ไหว้พระ นะไหว้พระ สวดมนต์ แล้วก็มีสติ ตั้ง นะตั้งใจ ตั้งกำลังตัวเองให้ดี รอบคอบ นะเพื่อจะได้ ก้าว ผ่านไป เพราะว่าภัย มันเกิดขึ้นทั่วโลกญาติโยมนะภัยต่างๆเนี่ย ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาแล้ว เพื่อเสริมพลังให้กับตัวเองญาติโยมนะญาติโยมก็สามารถที่จะนำเอา เทียนพรรษา มาถวายพระพุทธเจ้า28พระองค์นะ เทียนพรรษาช่วงนี้จะเป็นธูปเป็นเทียนและญาติโยม เพื่อญาติโยมได้จุด ไหว้บูชายามที่มานะมา ไหว้พระหรือมาหาอาตมานะ มาถึงก็ จะเป็นการดีที่สุดก็คือขึ้นไปไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์เสียก่อน นะ จะให้หมอไพศาลสะนาครักษาอะไรให้ก็เหมือนกัน ให้ขึ้นไปไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์เสียก่อนเพราะนั่นคือ เหมือนกับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นพระบรมครู ผู้สูงสุด นะก่อนที่จะทำอะไรก็ขอให้ เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เสียก่อนเหมือนกับเราเคารพตามลำดับและญาติโยมนะ ขึ้นไปหาพระพุทธเจ้า28พระองค์เสียก่อน เพราะ โยมมา ต้องเพิ่มบุญให้ตัวเองเสียก่อน นะโยมจะมา ทำอะไรก็ตามเนี่ยให้ขึ้นไปไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์เสียก่อนเป็นการเพิ่มพลัง บุญให้กับตัวเอง นะไหว้พญาราหูไหว้โกนอิม ไหว้พระบัวเข็มไหว้ท่านท้าวหิรัญพนาสูรก็ต้องไปไหว้ พระพุทธเจ้า28พระองค์เสียก่อน เพราะ โอกาสที่พวกเราจะได้สักการะบูชากราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์เช่นนี้นั้น ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆ น้อยคนนะญาติโยมที่จะมีโอกาสได้ สักการะบูชากราบไหว้เนี่ย คิดดูญาติโยม ในโลกนี้ สัตว์ ที่ ไม่ได้เป็นมนุษย์ นะคือเอาพูดง่ายๆนะสัตว์ระหว่างสัตว์บกกับสัตว์น้ำก่อน สัตว์ที่เกิด ในน้ำ มากกว่าสัตว์ที่เกิดบนบกนะ แล้วสัตว์บกล่ะ สัตว์บก ที่มีโอกาส นะที่เกิดใน ปัจฉิมชนบท น้อยกว่านะเกิดไป ปัจจันตชนบทจำนวนมากเลย เรียกว่าสัตว์บกเลยนะที่เกิดเป็นมนุษย์ น้อยกว่าที่ไม่ใช่เป็นมนุษย์นะ เนี่ยคือ จนแบบเรียกว่าคนที่จะได้รู้ ธรรมรสอรรถรสวิมุตติรสเนี่ย น้อยกว่า นะน้อยมากเลย ฉะนั้นยามที่พวกเราได้มา กราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ยก็เหมือนกับเราได้สร้างเหตุสร้างปัจจัยให้เราได้ รู้อรรถรสธรรมรสวิมุตติรสนะ ยากมากนะไม่ใช่ง่าย เอาญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่ธรรมะออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธเจ้า28พระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุพระมงคลและพระนักขัตฤกษ์ญาติโยม ตั้งเอาไว้แสนกองทุนกองทุนละ28 บาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายศรีขมา8ชุดใหญ่พร้อมดอกบัวตูมดอกบัวบานและก็มหาเจดีย์อภัยทาน เป็นกรมธรรม์บุญญาติโยมนะ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญแต่งพญาราหูให้เป็นสีทองแต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทองแต่งสถานที่ นะประดิษฐานพระพุทธเจ้า28พระองค์ให้เป็นสีทองตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม นะร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธรูป4ปางตั้งเอาไว้ 2,500 กองทุนกองทุนละ100 บาท ร่วมทำบุญในการ สร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ ตั้งเอาไว้1 ล้านกองทุนกองทุนละ2 บาท ร่วมทำบุญในการ สร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตรตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมแล้วก็ร่วมทำบุญในการ สร้างมหาเจดีย์มหากรรมฐานญาติโยมนะเบื้องต้นนะ ตั้งเอาไว้แสนกองทุนญาติโยมกองทุนละ40 บาทก่อนนะ ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมนะมา สวดมนต์กันมานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน เป็นพิเศษเลยนะเรา ได้บุญได้กุศลนะตั้งใจเพราะโอกาสที่จะได้นมัสการกราบไหว้อย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะ แล้วก็ ญาติโยมประสงค์ที่จะให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะมาถึงก็ ขึ้นไปไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์เสียก่อน หรือ ขึ้นไม่ไหว ก็ให้ลูกให้หลานนะขึ้นไปแทน บอกว่าฝากด้วยนะ บอกให้ด้วย แม่ขึ้นไม่ไหวพ่อขึ้นไม่ไหวนะ เดี๋ยวจะถ้าหายจะได้ขึ้นไป บอกไป ขึ้นไปนมัสการกราบไหว้ เพียงแค่ ขึ้นไปไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ยเหมือนกับเป็นต้นทุนมหาศาลของญาติโยมแล้วนะ เพราะอาตมาภาพเองก็ไม่มีอะไรจะให้โยมได้ เท่านี้อีกแล้วนะ ให้ญาติโยมได้นี่คือชี้ทาง นะนอกจากให้ธรรมะเป็นทานกับญาติโยมแล้วก็ยังให้ญาติโยมได้ไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์นี่แหละ นะขึ้นไปไหว้กัน แล้วก็ ญาติโยมนะที่ประสงค์จะร่วมสร้างกุฏิหลังใหม่กับพระเดชคุณหลวงพ่อพระครูสุคนธศิลป์เจ้าวาดวัดเลียบราษฎร์บำรุงนะ ญาติโยมก็ร่วมทำบุญกันได้นะตามที่หลวงพ่อตั้งกองทุนเอาไว้นะกองทุนหลัก 9,999 บาท กองทุนรอง 999 บาทตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นที่เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปตวีคงคาภุมมเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคนให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร